สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกัน เกี่ยวกับเรื่อง เปลี่ยนโควิด ให้เป็นโอกาสนะครับผม ผมเคยพูดไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนะครับผม อันนั้นผมพูดเกี่ยวกับ work from home ไปซะส่วนใหญ่นะครับ วันนี้ผมไปเช็คและตรวจสอบมาแล้วมันยังมีงานที่สามารถทำนอกบ้านได้ครับผม work outside the home นะครับ มันยังมีอยู่นะครับ สำหรับคนที่มีฝีมือด้านนี้นะครับ คุณต้องกล้าเปลี่ยนตัวเองนะครับผม คุณต้องลองทำเพื่อเป็นทางออกใหม่ๆให้คุณนะครับผม เป็นทางออกให้ชีวิตนะครับ ตรงไหนมีปัญหา ตรงไหนมีความลำบาก ตรงนั้นแหละครับ คือโอกาสที่ดีของคุณนะครับ รวมทั้งผมด้วยนะฮะ มันอยู่ที่ว่า เราจะทำหรือเปล่าครับ เราจะกล้าเปลี่ยนตัวเองไหมครับ บางคนแม่ง เราเสนอไป ก็ไม่ทำนะครับ ทั้งที่แม่งทำได้นะครับ ต้องทำนะครับผม คุณต้องกล้าทำนะครับ เริ่มจากที่ไหนครับผม เริ่มจากที่ใกล้ตัวเราก่อนนะ มันยังมีงานอยู่นะครับ เช่น เพื่อนผมได้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเยอะนะ หาคนตัดขนให้ไม่ได้เลย รับตัดขนหมานะครับ ขน หมานี่คนเลี้ยงหมาเยอะครับทุกวันนี้ คนรักสุนัขเพียบนะครับ รับตัดขน หมานะครับ รับซักผ้านะครับผม รับซักผ้าเลยนะครับ ประกาศรับซักผ้า เพราะคนหลายคนตอนนี้ก็ขี้เกียจซักผ้าเองนะครับผม ติดต่อได้เลยนะครับผม แล้วก็งานเด่นเลยครับ ตอนนี้เกี่ยวกับงานด้านโลจิสติกนะครับผม งานขนส่งครับ ตอนนี้ต้องการมากเลยนะ คนยังขาดอีกเพียบเลยนะ ผมเช็คมานะ <coughs> งานขับรถบรรทุก ใหญ่ๆอย่างนี้ครับ เขาต้องการมากเลย ถ้าใครมี รถที่จอดอยู่นะครับ ที่ยังไม่ได้ใช้งานหรือหางานยังไม่ได้นะครับ คุณต้องไปติดต่อหา ร่วมวิ่งกับเขานะครับผม เนี่ยตอนนี้ใครมี10ล้อนะ6ล้อนะเขาต้องการเยอะนะครับ เข้าไปติดต่อขนสินค้าได้เลยนะครับผม ทำได้แน่นอนครับ แล้วที่สำคัญนะครับ งานเกษตรนะครับผม งานเกษตรไม่มีวันตายนะครับ วลีนี้ยังใช้ได้อยู่ครับ เกษตรไม่มีวันตายนะครับ มันเป็นโอกาสที่ดีที่คนที่เข้ามาในเมืองกรุงนะครับมาทำงานในเมืองอุตสาหกรรมใหญ่จะได้กลับบ้านนะครับ กลับบ้านไป อยู่บ้านนอกนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับผม กลับไปแล้วเนี่ยผมเชื่อนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพเนี่ย แล้วบ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ย คุณมีที่ทำกินแน่นอนครับ ส่วนใหญ่จะมีที่ทำกินนะ คุณลองคิดให้ดีนะครับ แล้วก็ลองศึกษาดู ว่าคุณจะทำงานเกษตรอะไรได้บ้างนะครับ ผมก็มีเพื่อนหลายคนนะครับ ให้คำแนะนำได้ครับ เกี่ยวกับงานเกษตรนะครับ สนใจอะไรก็ สอบถามได้เลยนะครับผม แล้วก็ คุณต้องคิดเลยครับคิดวิเคราะห์ แยกแยะดูนะครับว่าใครแม่งจะมา นอนกินมาม่าทุกวันวะ คนเรามันต้องกินผักกิน เนื้อครับกินไก่กินหมูครับผม ต้องวิเคราะห์ให้ดีแล้วก็ตรงไหนที่เป็นโอกาสนะครับคุณรีบเลยครับ อันไหนทำได้คุณก็รีบเลยครับ ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะหรอกครับคุณทำได้แน่นอนนะครับผม แล้วผมก็มี การเกษตรแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือปลูกอ้อยนะครับคุณลองก่อน สักครึ่งไร่ก่อนก็ได้ครับอ้อยพันธุ์สุพรรณ95หรือสุพรรณ50สำหรับบีบเอาน้ำมาขายนี่ครับลองปลูกดูนะครับ อากาศร้อนบ้านเราคนกินน้ำอ้อยก็เยอะนะฮะ ขายดีครับรสชาติดีครับลองเอาไปปลูกนะลองไม่คิดแล้วก็ไปปลูกดูลองก่อนสัก ครึ่งไร่ก็ได้ครับผม แล้วก็บีบน้ำขายนะครับคุณไปเช็คดูนะครับพันธุ์อ้อยของ สุพรรณ95หรือ50นี่คุณไปเช็คดูนะครับพันธุ์นี้แหละน้ำเยอะครับหวานปลูกได้แน่นอนครับผม สำหรับปัญหาเครื่องจักรนะครับคุณอาจจะไม่มีเครื่องบีบน้ำอ้อยอะไรเงี้ย ผมให้คำปรึกษาได้ครับผมออกแบบ ให้ถูกกว่า ท้องตลาดเลยครับเพราะผมคือนักออกแบบนะครับผมออกแบบเครื่องจักรผมออกแบบได้หมดครับ ปรึกษาได้นะครับผม ช่วยๆกันนะครับ แล้วก็ พืชพันธุ์ที่ปลูกแล้วอ่ะราคาไม่เคยตกเลยครับมีอะไรบ้างครับ พริกไทยนะครับผม พริกไทย กาแฟ แล้วก็ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะ เก็บไปได้พวกนี้ก็ทำได้ครับ ลองทำดูครับ แล้วก็ เตรียมตัวครับเตรียมตัวตอนนี้เลยครับ เตรียมตัวแล้วพอเหตุการณ์ทุกอย่างมันปกติแล้วอ่ะ ผมว่าเนี่ย คุณอาจจะเป็นเศรษฐีพอเพียงคนใหม่เลยนะครับผมไปลองทำดูนะครับ อย่ากลัวครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้คุณทำได้แน่นอนผมเป็นกำลังใจให้ครับผม สู้ๆนะครับ เราต้องผ่านไปให้ได้ครับผม